ผลการชกในศึก ONE Friday Fight หรือวันลุมพินีครั้งที่ 4 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินีคู่เอกในช่วง International ฟาบิโอลิสนักชกโปรตุเกสกลายเป็น Man of the Match ประจำค่ำคืนนี้ทันที เมื่อขว้างหมัดซ้ายทีเด็ดกดเอาเฟอรารี่แฟเทคนักชกไทยลงไปนอนยาวเหยียดแพ้น็อกแบบเด็ดขาดในยกที่ 2 ด้วยเวลา 2 นาที 30 วินาที และนี่ครับเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ลิสเจ้าของฉายาบุนก้าที่แปลว่าหมัดโชว์ทีเด็ดดับยอดมวยของไทยได้แบบเด็ดขาด ไปก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกฤทธิเทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่เพียงแค่ยกแรก และในไฟต์นี้ครับเฟอร์รารี่นักชกยอดเยี่ยมประจำปี 2564 ของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาก็ไม่รอดกลายเป็นเหยื่อไปอีกราย คู่เอกในช่วงหลักนะครับ ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ต่อยจนแบทแมนออัจฉริยะสุดในช่วงต้นๆเกมก่อนดวงสมพงษ์ชนะคะแนนเพชรเมืองศรีทีเด็ด 99 ฝีมือดีกว่า ชนะคะแนนมงคลแก้วสอสมหมาย และคู่นี้ครับแฟนๆมวยชาวไทยให้ความสนใจ จ้าวเงาะจิตเมืองนนท์นักชกผู้ไม่ยอมให้กรรมการให้คะแนนได้ทำงาน เดินหน้าสาวหมัดอัดใส่ยอดนักชกกุนขแมร์อันบุญโฮมจากกัมพูชา ที่ยืนรับอาวุธจนกรรมการสงสารต้องยุติการชกครับจับนักชกเขมรแพ้น็อกไปในยกแรกด้วยเวลา 1.07 นาที จ้าวเงาะชกแค่นาทีเดียวรับโบนัสเพิ่ม 350,000 บาท เฮอร์ดัมทาซาดินเซอร์ หรือเฮอร์ดัม WMC ละไมมวยไทย นักชกตุรกีไล่ทุบอเล็กซานโดซาร่าหรืออเล็กซ์จิตเมืองนนท์นักชกอิตาลีหงายท้องแพ้น็อกแค่ยกแรก และฟรานซิสกาเวล่าจากชิลี แตกยับตั้งแต่ยกแรกๆครับ แต่โกงความตายได้สำเร็จเสียบเข่าเอาชนะน็อกกัจจังแฟเทคในยกที่ 2 ทั้งหมดครับในศึก ONE Friday Fight หรือวันลุมพินีครั้งที่ 4 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สนใจข่าวสารมวยไทยระดับโลกกดติดตามเราได้เลยนะครับ